ในขณะนี้ค่ะ เส้น เคหะหนองหอยนะคะหรือว่า เส้นต้นยางเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ
ในขณะนี้ค่ะ เส้น เคหะหนองหอยนะคะหรือว่าเส้นต้นยางเนี่ยตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วนะคะ
เส้นหนองหอยอะเส้นริมปิงสายเก่าอะ ไอไอเชียงใหม่ลำพูนสายเก่าอะริมปิงซูเปอร์สโตร์ไปทางนู้นอะ ครับเส้นริมปิงทางนู้นอ่าผมก็ทัก
เอา drop ลงตรงตรงตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
เลี้ยวเข้ามา drop ลงตรงนี้
ครับก็ ท่านผบตรนะครับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติและก็ท่านพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลวันนี้นะครับท่านได้มาตรวจเยี่ยมพวกเรานะครับตรวจเยี่ยมครอบครัวพี่น้องต่อเนื่องในช่วงที่ สามสี่ วันที่ผ่านมานะครับที่เราได้รับความเดือดร้อนกันนะครับซึ่งนี่นะครับคือในการจัดการ รวมถึงนะครับท่านพลตำรวจเอกชินภัทรสารสินนะครับท่านรองผบนะครับ ตำรวจภูธรภาคห้านะครับที่ได้รับอุทกภัยน้ำท่วมนะครับมาเป็นหลายวันแล้วนะครับท่านก็มีความห่วงใยนะครับวันนี้ท่านได้จัดนะครับ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อเป็นการเยียวยาให้พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกนะครับวันนี้นะครับวันนี้เป็นโอกาสที่ดีจริง นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้บังคับบัญชานะครับ นะครับ ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับเวลาที่ดีที่เหมาะสมนะครับก็นะครับเดี๋ยวเรากันนะครับนะครับก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วแล้วก็พี่น้องครอบครัวตำรวจนะครับ มารับ
เพิ่งลงวันนี้นะครับ ก็น้ำท่วมมาหลายวันเนี่ยสองสามวัน ครับวันนี้ก็ทราบว่า ก็เลยมีความห่วงใยในโอกาสที่มาตรวจเยี่ยมหน่วยด้วย แล้วก็ตั้งใจจะมานะครับ เราก็ได้เลยแจ้งเอาของที่จากกรุงเทพมานะครับ ของถุงยังชีพกับของ สิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับ มาเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับซึ่ง
แห้งข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะครับรวมถึงนะครับวันนี้นะครับดรแสงชัยโสดวันนี้นะครับเป็น เวลาช่วงเวลาที่มีแต่รอยยิ้มนะครับก็ขอ ของพี่น้องตำรวจครอบครัวตำรวจเรานะครับ ก็ขอให้พวกเรานะครับ ได้นะครับ เราจะดูแลพวกเรานะครับจะดูแลพี่น้องเรานะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเราเข้มแข็งแล้วนะครับเราก็จะไปดูแลประชาชนต่อได้อย่างเต็มที่นะครับเรานะครับวันนี้ส่งมอบความห่วงใยให้กับพี่น้องครอบครัวตำรวจภูธรภาคห้าทุกคนนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ
โชคดีนะ สู้ๆ
ตำรวจของเรานะครับก็ ทำงานนะครับอย่างเต็มที่นะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่เกิดอุทกภัยนะครับในพื้นที่นะครับ ทีนี้นะครับในในส่วนมอบให้กับพี่น้องตำรวจของเรานะครับตำรวจภูธรภาคห้านะครับเป็นความโชคดีของพวกเรา ครับวันนี้นะครับก็ครับท่านที่ยังไม่ได้รับนะครับหรือท่านที่ยังครับลุยน้ำมาตั้งแต่น้ำท่วมแล้วครับลุยน้ำนะครับ ก็ท่าน เป็น โอกาสที่ดีนะครับที่พี่น้องตำรวจเรานะครับได้พบกับท่านผบนะครับที่ท่านจะต้องลงไปดูแลนะครับพี่น้องตำรวจเรานะครับครับผมครับ นะครับพวกเรานะครับ
งั้นไปลงได้ไหม